ทีนี้ขณะที่พี่เขามีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็คุณครูอยากจะบอกว่า ขณะที่เรียนเนี่ยเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือสิ่งที่เขามุ่งหวังที่จะไป เมื่อไปถึง ก่อนที่จะสอบก็เครียด เข้าใจว่าอย่างนั้น พอสอบรู้ข่าวว่าติดแล้วเนี่ยเมื่อก้าวเข้าไปอยู่สวนกุหลาบ ความรู้สึกแรกที่ไปอยู่สวนกุหลาบอยากให้เล่าให้น้องๆฟังเลยลูก
พี่ก็มีความรู้สึก ดีใจมากคือไม่คิดว่าจะสอบติดเพราะว่าดูจาก เปอร์เซ็นต์การสอบแล้วคนสมัคร พันกว่าคนประมาณพันห้าร้อยคนแต่เขารับแค่หนึ่งร้อยหกสิบคน ซึ่งพี่เห็นแล้วคนสอบมีนักเรียนเก่งๆจากทั่วประเทศมากมายอย่างพวกอัสสัมชัญกรุงเทพกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็พวกจากต่างจังหวัดอีก แล้วก็คราวนี้พอพี่เข้าไป ก็มีความรู้สึกแบบภูมิใจมากคือเราทำได้แล้ว ก็ เพราะเราพยายามมาหนึ่งปีแบบอ่านหนังสือตั้งใจเต็มที่พยายาม ลดการแบบทำอย่างอื่นที่มัน ใช้เวลาว่างปกติใช้เวลาว่างในการแบบอ่านหนังสือการ์ตูนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ลดไปอ่านหนังสือเพื่อติวข้อสอบมหนึ่งแทน คราวนี้พอพี่เข้ามาได้ก็รู้สึกภูมิใจครับ
อ่าก็ เห็นไหมคะลดลดลดเกมลดการ์ตูนนะคะ แล้วพี่สุภาพิษขณะที่รู้ตัวว่าผิดหวังจากสตรีวิทย์ตัดสินใจไปอยู่บวรมงคล ความรู้สึกแรกแล้วก็ขณะที่ไปอยู่บวรมงคล บอกให้น้องฟังหน่อยสิลูก
ก็พี่ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่อะค่ะคือว่า
อ่าไม่โอเค
เพราะว่าเข้าไปเขาน้องก็คงรู้กันเอ่ออาจจะมีเด็กเกเรหรือว่าการเรียนก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่พี่อยู่มาพี่คือถ้าเป็นตัวของตัวเองมันก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขอะค่ะคือถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีก็ไม่เอาอะคือว่าอะไรที่เก็บเกี่ยวที่เป็นประสบการณ์ที่ดีก็เก็บเอามาเยอะๆอย่างพี่ก็ตอนไปอยู่พี่ก็ได้ไปแข่งให้โรงเรียนเยอะเหมือนกันก็สร้างชื่อเสียงได้อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าเป็นก็ทำให้พี่ได้มีประสบการณ์ที่ดีอะค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นเอ่อกุศลที่พี่ด้วยก็เหมือนกันที่จะเอ่อทำพี่ทำตรงเนี้ยให้โรงเรียนแล้วพี่ก็สอบติดเตรียมอุดมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นเป็นเป็นข้อข้อ เป็นใจความที่น่าประทับใจมากว่าตอนแรกรู้สึกผิดหวังเนาะแล้วก็เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีๆในสังคมจะมีสิ่งที่เป็นสีขาวและสีดำที่เลือกที่จะเลือกสีขาวเพราะฉะนั้นจำไว้นะลูกให้เลือกสิ่งที่ดีๆและรู้จักตอบแทนพระคุณ เมื่อรู้จักตอบแทนบุญคุณมีความกตัญญูความเจริญก็จะเกิดขึ้น อ่ะต่อไปเลยค่ะ อ่าเป็น
พี่ไม่ได้สอบติดสตรีวัดระฆังนะคะ ตอนแรกพี่ไปสอบศึกษานารีก่อน แต่ว่าไม่ติดก็เลยมาจับฉลากที่สตรีวัดระฆังค่ะ พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะได้นะคะ เพราะว่าคนมันเยอะมากเลยจับฉลากพี่ก็เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลออกมาปรากฏว่าพี่ได้ค่ะ พี่ได้เข้าไปอยู่ห้องแปดของเรียนสตรีวัดระฆังคือห้องสุดท้าย แต่พี่ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอยู่มสองทับหนึ่งคือห้องคิงของสตรีวัดระฆังได้ค่ะ ก็ภูมิใจอะค่ะ
จากห้องสุดท้ายบวยบวยบวยแปดมาอยู่ห้องคิงได้ด้วยวิธีการเช่นไรคะบอกน้องนิดนึงลูก
ก็ตั้งใจเรียนในห้องเรียนฟังคุณครูฟังที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างคือการอ่านหนังสือค่ะ
อ่าใช้เวลาว่างอ่านหนังสือฟังที่คุณครูสอนอ่าต่อไปเลยปวีณาลูกขณะที่ไปอยู่โรงเรียนใหม่จากอมรินทร์อ้อมกอดที่เป็นเบบี้ดอมครูประคบประงมไปอยู่มัธยมรู้สึกยังไงคุณพ่อประคบประงมมากพี่คนนี้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างดีมากๆเลยค่ะเชิญ
ฮัลโหล
เออได้
ก็ตอนแรกนะคะ พี่ก็ไปสอบกิฟเต็ดสตรีวิทย์แต่ก็ไม่ติด แล้วก็คือคุณแม่บอกว่าให้เปลี่ยนมาแบบมาสอบวัดระฆังรอบสองแทน จนพี่ก็สอบได้แล้วก็ได้เข้าไปเรียนห้องสองของสตรีวัดระฆัง แล้วพอขึ้นมสองพี่ก็ได้อยู่ห้องคิงของสตรีวัดระฆังคือห้องหนึ่งจนถึงตอนนี้พี่ได้ห้องหนึ่งวิทย์คณิตของสตรีวัดระฆังก็พี่รู้สึกภูมิใจตัวเองค่ะ
อ่าก็ได้นะลูกนักเรียนหญิงอ่ะ
ในส่วนการคบเพื่อนนะคะ คือมันก็จะในห้องนึงมันก็จะมีแบบปะปนกันไปในส่วนที่คนเรียนกับไม่เรียน หรือบางคนทั้งเรียนทั้งเล่น ในส่วนพี่เนี่ยคือถ้าจะกิจกรรมพี่ก็เอาพี่เรื่องเรียนพี่ก็เอาเหมือนกัน คือพี่จะแบ่งแยกเวลาค่ะ คือต้องแบ่งแบ่งเวลาเป็นด้วย แล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จทั้งสองด้านค่ะ
อ่านาธิดาว่าไงลูกศึกษานารีเป็นเป้าหมายในฝั่งธนของนักเรียนโรงเรียนหญิงนักเรียนหญิงนะนาธิดาไปเข้าศึกษานารีได้เนี่ยพระอาจารย์พระอาจารย์มหาพระอาจารย์ภักดีชื่นชมแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละว่าลูกศิษย์พระอาจารย์ได้ศึกษานารีก้าวแรกที่เข้าไปอยู่ในนักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดของฝั่งธน
ก็ก็ตอนแรกนะคะหนูก็ไม่ได้ที่สารเรียค่ะคือเหมือนมะนาวก็คือตอนแรกหนูได้จับฉลากเข้าไปได้ตอนแรกไปสอบที่สตรีวิทย์ก็ไม่ได้
ฟังนะลูก
แล้วก็ไปสอบมารยาทไทยที่ศาลายาค่ะก็ติดนะคะแล้วก็มาลองจับฉลากที่ศึกษานารีดูก็ได้ค่ะก็ตอนแรกเข้าไปก็ไปอยู่ห้องบวยๆของระดับอะค่ะแต่พอมสองก็ได้สอบได้เกรดดีอะค่ะก็เลยได้อยู่ห้องคิง
จากที่อยู่ห้องสุดท้ายบวยบวยนักเรียนจะเห็นได้ว่าในครั้งแรกที่ไปอยู่เนี่ยจะได้อยู่ห้องที่เลือกสุดท้ายเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาอยู่ห้องคิงได้จากจากยังไงคะลูกจากยังไง
ก็
วิธีการจะอยู่ห้องคิงได้เอาฟัง
ต้องอ่านหนังสือมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ต้องทำเกรดดีๆส่งงานให้ครบค่ะ
ต้องส่งงานให้ครบนี่สำคัญมากเลยนะลูกเหมือนประถมเลยอ่ะต่อไปพี่โบซิพี่โบไปอยู่สตรีวัดระฆังทำยังไงได้เป็นพรีเซนเตอร์ของโรงเรียนขณะที่อยู่โรงเรียนวัดอมรินทรารามได้รับเป็นลูกดีเด่นนะเนี่ยคุณแม่ได้เป็นคุณแม่ดีเด่นแล้วก็พี่โบก็ได้เป็นลูกดีเด่นของคุณแม่ด้วยแล้วก็เข้าไปอยู่สตรีวัดระฆังมีวิธีการเรียนเลือกคบเพื่อนหรือปรับตัวอย่างไรคะเล่าให้น้องฟังสิลูก
ขยันส่งงานทำงานเยอะๆค่ะแล้วก็
อ่า
แล้วก็ดูเลือกเพื่อนที่ตั้งใจเรียน
อ่าพี่โบบอกว่าขยันทำงานส่งอาจารย์นักเรียนหญิงจะไปอยู่โรงเรียนไหนก็ตามต้องขยันที่จะคบเพื่อนด้วยนะคะอ่าพี่โบก็เลือกที่จะคบเพื่อนแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองตอนที่อยู่โรงเรียนเราก็ไม่ได้เด่นมาก
คือเหมือนกับอาจารย์เขาจะสอนแค่ผ่านๆเหมือนกับว่านักเรียนเขาเรียนมาหมดแล้ว ซึ่งพี่ก็ไม่ได้เรียนพิเศษที่อื่นมาทำให้พี่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่ยอมรับเลยตอนสอบกลางภาคเทอมแรกพี่สอบตกเลข แต่ว่าหลังจากพี่สอบตกแล้วเขาจะมีพัฒนาคะแนน ก็คราวนี้พี่เพื่อนพี่อ่ะที่รอบๆที่เพื่อนสนิทพี่ก็มาช่วยกันเวลาพักเที่ยง ก็กินรีบกินข้าวมาติวเลขให้พี่ เพื่อนอีกคนนึงมันก็ตกวิทยาศาสตร์พี่ก็ไปติววิทยาศาสตร์ให้เขาก็ต่างคนต่างติวครับ สุดท้ายพอผ่านเทอมหนึ่งมาพี่ก็คะแนนดีขึ้นเรื่อยๆ จนเทอมสองคะแนนพี่ก็โอเคแล้วอยู่ระดับอยู่ตัวคือประมาณสิบห้าสิบหกเต็มยี่สิบประมาณนี้ ก็พอหลังจากจบมหนึ่งแล้วก็ขึ้นมสองเขาจะค้าห้องอีกครั้ง พี่ก็ไปอยู่กับห้องที่มันแบบมีแต่คนเก่งๆอยู่ คราวนี้เพื่อนพี่ก็กระจัดกระจายไปห้องต่างๆ ก็คราวนี้ก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าใครเราจะไปพึ่งใครล่ะ ก็คราวนี้พี่ก็เลยต้องเริ่มหาเพื่อนคบคบเพื่อนใหม่ ๆ คือพี่ไม่ได้เลือกคบเพื่อนแบบเรียนอย่างเดียว พี่เลือกคบเพื่อนทุกประเภทแบบพวกเรียนพวกเล่นพวกโดดเรียนพี่ก็คบหมดอ่ะ คือถามว่าคบไปทำไมพี่คิดว่าทุกคนอ่ะมีส่วนที่ดีของตัวเองอยู่ แต่ว่าเราอ่ะจะไปมองเราจะมองเห็นส่วนนั้นไหมพี่ก็พวกที่แบบเล่นๆอย่างเงี้ยเวลาพวกเล่นบาสเล่นหรือว่าเล่นเตะบอลพละพวกนี้เขาก็จะเล่นเก่งแล้วเราก็จะไปถามเทคนิควิธีการของเขาได้อะไรเงี้ยส่วนพวกที่เขาเก่งๆเวลาพี่พี่ทำข้อสอบหรืออะไรไม่ได้หรือเรียนไม่เข้าใจพี่ก็จะเวลาเลิกเรียนพี่ก็จะเดินไปถามวิธีการเขาว่าเขามีวิธีการคิดยังไงอะไรแบบนี้
เดี๋ยวขอจอมจอมกับรัชชานนท์